ครับผมและตอนนี้เราอยู่ในหัวเก๋งของตัวรถ เอฟ วี เอ็ม สามร้อย แรงม้ากันแล้วนะครับ พี่นัท เกียร์นะครับสำหรับเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็น
เกียร์มัวไหมครับ
ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ครับอันนี้ โห
คือไม่ผมถามคุณนะเกียร์มัวไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่
<laughs> ถึงก็ไปไม่เป็น
ตอบ ตอบเสียงอ่อยๆออกออกรูปหน่อยดีกว่า
ถึง อ่ะต่อครับต่อ
<laughs> ฮะก็สำหรับเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า เก้าเกียร์เดินหน้านะครับ ถ้าทุกท่านรู้จักรถธงของเราสำหรับสิบล้อเนี่ยตัว เอฟ เอ็กซ์ แซด เนี่ยก็จะเหมือนกันก็จะเป็นห้องเกียร์ต่ำนะครับก็คือตบทางซ้าย ตรงเนี้ยเกียร์ต่ำก็จะขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้นะครับนะ
ส่งให้ท่านผู้ชมเห็น
โอเคเดี๋ยวผมสักครู่นะครับพี่นัทเดี๋ยวผมจะตบมาทางห้องเกียร์สูง
อ่า
นี่ไฟจะดับละนี่คือเกียร์สูง
เกียร์ต่ำเกียร์ห้องเกียร์ต่ำห้องเกียร์สูงมันแบ่งกันกี่เกียร์ครับอธิบายนิดนึง
ฝั่งนี้เกียร์ต่ำ อ่าห้องเกียร์ต่ำนะครับหรือเกียร์ low นะครับ เราไม่มีเต่ากับกระต่ายนะครับ ก็เป็นเกียร์ low ก็คือ เป็นเนี่ยครับ pattern ตัว H นะครับก็คือข้างบนซ้ายสุดเกียร์ถอยแล้วก็เป็น
ตัว R ครับไม่ใช่ตัว S
อ๋อโอเคตัว R ขอโทษครับตัว R โอเคเกียร์ถอยนะครับแล้วก็เป็นตัว C ข้างล่างเรียกว่าเกียร์ crawler หรือเกียร์หนึ่งพิเศษนะครับสำหรับเรื่องของการอ่าเป็นเกียร์คานนะครับพี่นัท
ใช่ครับ
เวลาที่เจอสภาพถนนที่มันหนืดๆหน่อยเนี่ยมันจะใช้ torque ที่มากขึ้นในเรื่องของอัตราทดเกียร์เข้ามาช่วย
อ๋อ เขาเรียกว่ามันอัตราทดเกียร์มันจะต่ำมากๆเพื่อที่ช่วยในการออกตัวได้ดี
ต่ำมากๆใช่ครับ
ครับหรือไม่ก็แบบถอนตออะไรอย่างเงี้ยนะขึ้นเนิน
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเลยนั่นเลยครับถ้าถอนตอนนี้พี่คนขับจะรู้ดีเลยครับภาษาคนขับเลยให้พี่นัทขับรถมาก่อนวะ
ไม่ครับ ขับแต่รถเล็ก
<laughs> มีอะไรกับคนขับหรือเปล่าฮะ
อืม
<laughs> รู้รู้ภาษาคนขับเยอะ
ก็ก็คุกคีแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาส่งมอบรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วก็
นะลักษณะนั้นครับ
กลับมาที่เกียร์หนึ่งครับ
ต้องอธิบายนิดนึง
<laughs> กลับมาที่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็สองสามสี่นี่คือชุดห้องเกียร์ต่ำนะฮะเกียร์ต่ำหรือเกียร์ low ต่อไปห้องเกียร์สูงนะครับก็จะเป็น ห้าหกเจ็ดแปดนี่ครับก็จะเป็นรวมไปแล้วเป็นเก้าเกียร์เดินหน้านะครับก็เป็นการเข้าเกียร์ที่ง่ายนะครับไม่ลืมไม่หลงเกียร์นี้ต่ำ
เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะว่าอยู่ในห้องเกียร์ต่ำห้องเกียร์สูงอยู่ที่หน้าปัด
เออนี่สูงนี่ต่ำ ใช่ pattern เกียร์ ครับและอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเลยครับสำหรับตัวเบรกมือนะครับเบรกมือของสามร้อยแรงม้าเนี่ย
ส่งก่อน
เหมือนสามร้อยหกสิบเลยเป็นเบรกลมนะครับ นี่ลมล้วนเกียร์เหมือนรถบัสเลยครับเบามากเพียงปลายนิ้วสัมผัสกระดิก
อืม อืม
อย่างนี้ง่ายมาก
เอ้คุณทำอะไรนะ
<laughs> เดี๋ยว
มันคือ
เหมือนคล่อง
มันคือท่ามันคือท่าดึงเบรกมือหรือท่าอะไรของคุณ
จะบอกว่ามันเบามากจะบอกว่ามันเบามากนะครับ
อ๋อ โอเคโอเค
เนี่ยเราแค่เกี่ยวแอลเบาๆฮะแอลแอลเบาๆก็พอ
ต้องเชิญมาบ่อยๆนะอย่างเงี้ย
แอลเบาๆก็พอนะครับนี่ลงแล้ว
อืม
เขี่ยนิดเดียวก็ขึ้น
โอ้ตายแล้ว
ติดเลท ติดเลทแล้วติดเลท
ต้องสิบสิบแปดบวกแล้ว
โอเคอ่ะรุ่นเกียร์ของเราตัวนี้จะไม่ใช่ แซด เอฟ เหมือนสามร้อยหกสิบแรงม้านะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์เดี๋ยวนะเกียร์อะไรผมลืมแล้วพี่นะ
เกียร์อีตันอีตันอีตัน
เอ่ออีตันนะครับจาก
เกียร์สัญชาติอังกฤษ
อ่าไม่ใช่ติดโควิดมาไหม
ลงเรือมาจากอังกฤษเลยครับ
โอเคสายพันธุ์สายพันธุ์อังกฤษนะครับแต่ไม่มีโควิดนะครับโอเคเราฉีดแอลกอฮอล์พ่นฆ่าเชื้อให้ด้วยสำหรับรถบรรทุกที่ออกจากคิงยนต์นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดู
อันไม่ต้องห่วงนะครับ รับรถบรรทุกอีซูซุจากอีซูซุคิงยนต์ ของเราไปนะ
ฮะ
เราฉีดพ่นโควิดให้ปลอดเชื้อ
โอเคครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัยครับเหลือแต่ไปทำมาหากินกันได้เลยครับผม โอเคภายในนะครับก็อ่ะแถมให้อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องรอบ รอบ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 เครื่องนะครับเห็นไหมเอ่ย ลืมโชว์เบาะเนี่ยพี่นัทเดี๋ยวผมลืมโชว์เบาะ
ไหนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> ผมลืมโชว์เบาะ
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยว เบาะนั่งนะครับเนี่ยเป็นแบบเบาะลม ปึ๊บแล้วเขาก็จะปรับขึ้นมานี่คือน้ำหนักตัวที่พอดีกับเบาะเขาคำนวณให้แล้วว่าน้ำหนักเท่านี้เบาะลมอ่ะสามารถลงได้ขนาดนี้เนี่ยเราใหม่นะครับคือมันจะเซตตลอดเวลาพี่นัท
ครับ
เดี๋ยวนะเนี่ยครับส่วนนี้ปุ๊บพอผมจะลงไปนั่งนะครับ ปุ๊บเซตข้างล่างแล้วก็ปรับขึ้นมาใช่
แล้วมันจะปรับขึ้นมาอ๋อตามน้ำหนักคือคนเราน้ำหนักไม่เท่ากันนะคนขับ
ใช่ ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นความนุ่มของการให้ตัวของเบาะเนี่ยมันก็จะคนละแบบ เนี่ยความสูงของเบาะนี่คือที่อีซูซุ
อืม
คิดค้นแล้วก็ห่วงไม่ให้ท่านเมื่อยนะครับไม่ให้ท่านเมื่อยขณะขับขี่นะครับ
อ๋อแต่ถ้าท่านว่ามันนิ่มเกินไปไม่อยากจะให้มันเป็นเบาะที่มัน ปรับเด้งดึงเด้งดึงอะไรอย่างเงี้ยก็ล็อกได้
อ่า มันก็สามารถล็อกได้นะครับแต่ถ้าเกิดแนะนำถ้าท่านง่วง <laughs> ถ้าท่านง่วงก็เข้าไปที่แคปได้เลยนะครับ
มันจะมีตัวล็อกอยู่ที่ นะฮะ
ไม่ต้องขับนะครับ
นี่ครับ
ง่วงก็ไม่ขับ
ติดม่านซะหน่อยนะครับอันนี้ไม่ได้แถมมาจากโรงงานนะครับมีให้แต่รางนะครับ
ใช่ มีให้รางนะครับ
ตัวม่านท่านต้องซื้อเองนะฮะ
ก็ระวังดีๆเพราะเป็นรางสังหรณ์ด้วยนะครับ
โอ้โห
<laughs> โอเคแล้วก็ฝากอีกนะครับเมื่อกี้จะคุยเรื่องรอบนะครับ
อ่าไป
รอบเครื่องเนี่ย รอบเครื่องที่ดีนะครับในการเปลี่ยนเกียร์ไม่ว่าจะเป็นทุกเกียร์นะครับในการเปลี่ยนเกียร์ในการใช้
พี่เหมาเปิดไฟหน้าปัดหน่อยครับมันจะได้ชัด
โอเคเห็นไหมเอ่ย
ๆดีขึ้นเยอะเลยครับ
นะฮะ
อ่ะต่อเลยครับ
เข้ามาใกล้ๆไหมครับพี่นัทเห็นไหม
อ่าครับไป
อ่ารอบเครื่องนะครับผมจะกดคันเร่งนะครับนี่ นี่คือรอบเครื่องรอบที่เหมาะในการเปลี่ยนเกียร์ครับอยู่ประมาณพันสี่ พันสี่ห้าสิบ รอบนี้นะครับ ต้องดูว่าสินค้าเราบรรทุกมาหรือเปล่านะครับถ้าเราบรรทุกมาก็ประมาณเนี่ยพันสี่ถึงพันห้า ก็คือเลขสิบห้านะครับมันคูณหนึ่งร้อยนะครับ
พี่เหมาอย่าเหยียบนานครับผมเห็นสีส้มๆเป็นรูป
<laughs> ขึ้น
<laughs> เป็นรูปต้องเติมน้ำมันแล้วครับพี่เหมาครับ
คือต้องเตือนอันนี้โชว์โชว์โชว์เตือนนะครับ โอเคขอบคุณพี่นัทก็รอบเครื่องปกติเราก็อยู่ประมาณเนี่ยประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย รอบนะครับสำหรับรอบเดินเบาปกติของรถ ISUZU เองนะครับ รอบในการเปลี่ยนเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยเราก็ใช้รอบที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะให้ torque หรือกำลัง ชุดล่างอ่ะ smooth ต่อเนื่องแล้วก็ไม่เปลืองน้ำมัน เรียกว่าเป็นรอบเครื่องที่ประหยัด แต่ถ้าเกิดคุณกำลังขับรถที่เป็นรถเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าเป็นรถเบานะครับ รถไม่มีเบาสำหรับรถคันนี้ก็อยู่ประมาณร่วมๆเจ็ดตันเห็นจะได้ครับ นะฮะก็ ให้ออกเกียร์หนึ่งเสมอนะครับ แล้วก็ใช้รอบอาจจะต่ำหน่อย หรือแค่พันร้อยหรือพันสองก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อีกหน้าจอในหน้าจออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรานำเสนอคือเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ นี่
อืม
ต้องเรียกว่าดิจิทัลใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่ครับ ตรงกลางครับที่เป็นหน้าจอสีส้มๆมันเป็นจุดอะไรครับ
อ่าตรงกลาง เห็นไหมฮะชี้ให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นจุด full stop นะครับ ไปนู่น ไม่ใช่ จุดไข่ปลานะครับ ไม่ใช่ไข่ปลาธรรมดาครับอีซู
ปลาอะไรครับ
ปลาแซลมอนนะ
โอ้โห เอ้ผมอบรมเขาไม่ได้พูดถึงขนาดนี้นะ
สงสัยจะหิวแล้ว
อธิบายนิดนึงครับพี่เหมาครับ
ครับ สำหรับจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นชุดลมสำหรับ เรื่องของเมื่อก่อนจะเป็นเกลม เกลม เข็มเข็มวัดเกลมนะครับ เป็นล้อชุดล้อหลังกับล้อหน้า อีซูเราแยกวงจรอิสระ สองวงจรนะครับ กรณีที่ล้อหน้ารั่วล้อหลังก็ยังทำงานได้เพราะระบบจะตัดการทำงาน เราจะรู้ได้อย่างไรนี่แหละครับ เกข้างบนนี่แหละครับ บอกข้างบนจะเป็นล้อหลังข้างล่างจะเป็นล้อหน้า ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้างบนมีตัวภาษาอังกฤษเขียนว่า พี อาร์ ไอ เนี่ยแปลว่า primary ย่อมาจาก primary นะครับ คือสี่ล้อหลังดุมล้อนะครับ แล้วก็ อ่า เอส
อี
อี ซี เนี่ยแปลว่าเซ็กมาก
คันเดอร์ secondary
second second นะจินะจ๊ะอะไรวะ
เป็น เป็นระบบที่รองลงมาเนาะ secondary
อ่า secondary ก็คือแปลว่าสองครับ เหมือนรถ second hand นะครับ คือ second ที่แปลว่าสอง สองนะสองนะ ก็คือล้อคู่หน้าซ้ายกับขวา แต่พอดีว่าคันนี้เสริมคันมาแล้วก็จะเป็นสี่ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเป็นล้อหน้าแล้วกันข้างล่างเป็นล้อหน้านะครับ
ข้างบนล้อหลัง
ข้างล่างล้อหน้า ทีนี้ ตัวจุดไข่ปลาเนี่ยครับ จะขึ้นประมาณนี้แหละทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คุณก็ขับออกไปได้เลย ใช้งานได้เลย แต่ถ้าเกิดมันต่ำกว่าขีดทึบตรงกลางนะครับ มันก็จะมีสัญญาณเตือนมาให้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
ทำได้ด้วย
ก็เอาลมออกไม่ยากครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยรู้มาก่อน
นี่ โอ้โห <laughs> นี่ก็อวยกันแล้วเกิน <laughs> อ่ะ
เอาจริงๆ อันนี้พูดจริง
พอมันต่ำลงมาก็คือการใช้ลมครับ มันเป็นการมันเกี่ยวกับเรื่องของการ ลมเบรกแล้วก็ลมเกียร์ด้วยครับ เกียร์เราก็ใช้ลมช่วย
ๆโอ้ ไม่รู้มาก่อนจริงๆว่าเหยียบย้ำๆย้ำมันปล่อยลมได้นะ
นะฮะ พอ ครับ ก็จะมีเนี่ยมันก็จะเริ่มทีนี้มันจะมีเตือนสัญญาณเตือนเห็นไหมเนี่ย
เหมือน
air brake ถ้าเราเบรกมือลง
อ่าเดี๋ยวๆๆๆตัวแดงๆนะ
นี่นี่ air brake
ขึ้นว่า
ใช่ครับ
ขึ้นว่าเบรกแอร์
เบรกแอร์ใช่ครับก็คือระบบเบรกเนี่ยลมเบรกเนี่ยมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็เอาออกไม่ได้
ครับ อ๋อ
ก็จะเป็นสัญญาณเตือนไฟสีแดง ก็เรียกว่าไฟหน้าจออันนี้แถมให้อีกนิดนึง ไฟหน้าจอเนี่ยจะมีอยู่สี่สีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวก็คือนี่ฮะ ไฟเตือนการทำงานทั่วๆไป สีเหลืองก็คือเตือนระวังเนี่ยอย่างเงี้ยเหลืองอำพันนะครับ
อืม ระวังน้ำมันจะหมด
ใช่เตือนแล้วระวังนะอ่าระวังนะ
เออ
ถ้าส่วนถ้าส่วนเจ็บนะ <laughs> อะไรเงี้ย
เออ
ส่วนสีแดงเนี่ยเตือนอันตรายอย่างเงี้ยคือไม่คาดไม่คาด belt นะครับ
ไม่คาดเข็มขัดอันตรายมาก
แล้วก็ยังไม่เอาเบรกมือลง
เบรกมือไม่เอาลง
ส่วนตัวนี้ก็แอร์เบรกนะครับ เออโทษเบรกแอร์นะครับ ก็ระบบเบรกแอร์ยังไม่ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือถ้าเกิดว่าระบบลมในถังลมเบรกมันพร้อมคำว่าเบรกแอร์มันจะหายไปเนาะ
ใช่ครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเอาเบรกมือลงนะครับ พี่นัทดูนะ ตรงนี้
ครับ
สีแดง เบรกมือหายละ
อ๋อ มีเสียงเตือนครับ
แต่มีเสียงเตือนอีก นี่คือความปลอดภัยที่อีซูซุมีให้คนขับ เพราะทุกชีวิตมีค่าไม่ว่าจะเป็นคนขับ หรือคนใช้รถใช้ถนนบนท้องถนน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เหมาหยุดก่อน
นะฮะ
ให้เขาฟังเสียง มันเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงออดเนาะ
ใช่ใช่ มันจะเตือนตลอดเวลาเลย ถ้าคุณออกนี้
อืม
ไม่รับผิดชอบสังคมแล้วนะ
เออเออ
<laughs> มันอันตรายนะ เพราะว่าเบรกมันไม่พร้อม
ครับ
ระบบเบรกมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีนี้เราต้องรอให้จุดไข่ปลามันอยู่เกินแถบทึบ
ใช่ นี่ครับ ก็รอให้ไข่ปลาเนี่ยเขาไปวางที่ต้นแม่น้ำ
ๆ อืม
แล้วเกิดเป็นปลาแซลมอนออกมาให้หมีกิน
อ๋อ ไปไหน ไปไกลเลย
ไม่ใช่อ่ะอย่างเงี้ยครับ ก็ก็จริง ๆ แล้วออกได้ไหมก็ยังออกไม่ได้ เพราะมันยังไม่ไม่ไม่เกินมา
ทำไงให้มันปั๊มเข้าถังได้เร็วขึ้นครับพี่เหมาครับ
เรามีตัวเร่งรอบอยู่ด้านข้าง จะสังเกตว่ารอบเนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้ว โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเพิ่ม เร่งรอบอยู่ด้านขวามือครับ เนี่ยเราก็จะเร่งรอบ
กล้องอาจจะไม่เห็นตรงบริเวณที่มือพี่เหมาจับไปตรงหัวเข่าด้านขวาครับ
อ่า คอนโซลตรงเนี้ย ใช่ครับ นี่เลยนี่เลยง่ายมาก
มันจะมี อาจจะไม่เห็น
อ่า นี่นี่นี่
อ่า มีปุ่ม
นี่นี่นะผมเอามือลอง
ปุ่ม กลมๆ
ใช่
หมุนตามเข็มนาฬิกามันจะเร่งรอบเครื่องขึ้นมา
เพียงเดี๋ยวพี่นัทดูดูนิ้วก่อนดูนิ้วก่อนมาดูนิ้ว
เอาไหนอ๋อ
นี่ดูนิ้วนะครับ ก็ใช้เพียงนิ้วสัมผัสบี้บี้เล็ก ๆ ก็พอครับ
อีกแล้ว
<laughs> โอเค ตอนนี้ผมเบารอบแล้ว
เฮ้ย ผมต้อง ผมต้องติดเลทให้ท่านผู้ชม
สิบแปดบวก เขาก็จะงงกันนะ คุยอะไรกันวะอ่ะโอเค
อ่ะต่อต่อ
เนี่ยขึ้นมาหนึ่งขีดจริงๆ มันต้องเลยมาอีกสักประมาณอีกขีดหนึ่งครับพี่นัทก็ระบบเบรกเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
อ่าคำว่าเบรกแอร์หายไปแล้วนี่
หายละหายละถ้าเอาเบรกมือลงเนี่ยก็จริง ๆ แล้วตอนนี้ออกได้เลย อ่ายังเห็นไหมเพราะว่ามันยังไม่พร้อมนะ
เออยังขึ้นอยู่ อ่า มันเงียบแล้ว
ต้องรออีกสักอีกสักขีดหนึ่งอีกสักจุดหนึ่งครับพี่นัท
ให้จุดไข่ปลาครับ มันเกินแถบดำๆ
สักสองจุด
ไปสักสองจุด
ใช่ เพราะถ้าเกิด
เป็นต้นไป
ถ้าเกิดตอนนี้เราดึงเบรกมือขึ้นหรือเราเหยียบคลัตช์อะไรเนี่ยมันมีระบบลมมาช่วย
ครับ
อีซูซุมันเราผลิตขึ้นมาคือใช้ลมระบบลมมาช่วยในการเหยียบคลัตช์มันก็จะนิ่มมาก
อืม
การเหยียบเบรกการเข้าเกียร์เบรกมือพวกเนี้ย
อืม อ๋อ ระบบลมมันส่งไปจ่ายใช้งานหลายระบบ
ก็ ใช่ครับพี่นัท
ในรถ
ใช่ทำให้คนขับเนี่ย
ไม่ใช่เบรกอย่างเดียว
เกิดความสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็ไม่เมื่อยล้าขณะขับขี่
ครับ
คุณก็สามารถทำงานได้ได้นานมากขึ้นนะครับแต่ทุกสี่ชั่วโมงคุณก็ต้องจอดจอดพักนะ
อืม ครับจอดครับตามกฎหมาย
โอเค ตามกฎหมายใช่
ที่กำหนดไว้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็โอเคครับ สัญญาณออดมันหายไปแล้ว แล้วก็คำว่า เบรก
เบรกแอร์
แอร์หรือแอร์เบรกนะ
เบรกแอร์เบรกแอร์
อะไรอย่างนั้นหายไปแล้วก็คือว่า
ครับ ใช่
ระบบลมเบรกพร้อมใช้งาน
ใช่ครับ
รถพร้อมจะขับเคลื่อนไปได้แล้วอย่างปลอดภัย
ใช่แล้ว ครับ
ครับผม
ก็ ปิดตรงนี้ <laughs> ปิดบนรถเลยไหม
อ่าปิดเลย
ครับและทั้งหมดก็คือสิ่งที่ผมมารบกวนป่วนบ้านพี่นัทนะครับ <laughs> สำหรับ ISUZU Truck for Sale
มาป่วนบ่อยๆครับมันคึกคืนดีนะฮะ คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะชอบชมคลิปสนุกๆไปด้วยนะครับ อ่าพร้อมกับได้สาระดีๆกับรถบรรทุก
ก็
Isuzu นะครับจากคุณเหมาและคุณนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ
ครับ ใช่
อ่าสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราล่ำลากันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตลกๆที่มีสาระ
ใช่ ใช่
<laughs> เกี่ยวกับรถบรรทุก Isuzu
ใช่
ให้กับ อ่า เอฟ ซี ให้กับผู้ที่สนใจ
เอฟซี ผู้ที่ ผู้ที่ติดตามเพจนะครับ
ในรถบรรทุกนะครับได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง
ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็บอกต่อนะครับกดแชร์รัวๆแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วยกดด้วยเราก็จะได้ทำคลิปออกมา เป็นระยะเวลาเอ้ยตลอด เป็นช่วงๆนะครับ
ครับ
ให้ท่านได้รู้กับผลิตภัณฑ์หรือเทคโนโลยีในรถบรรทุกใหม่ๆมีอะไรบ้าง
หรือว่าถ้าเกิดว่าสมาชิกผู้สนใจหรือว่า เอฟ ซี สนใจอยากจะชมหรือเอ่อรู้เรื่องเรื่องไหนนะครับเกี่ยวกับรถบรรทุก Isuzu ก็ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างนะครับ
อ่าอยากรู้ ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะขึ้นเตือนแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมทำได้นะผมก็จะรีบทำให้นะครับเดี๋ยวจะชวนคุณเหมามาทำด้วยกันอีกนะครับ
ใช่ ตัวถังประเภทไหนที่ที่อยากรู้นะครับคือเรามีตัวถังหลายประเภทก็แนะนำกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ว่าตัวถังประเภทนี้ข้อควรระวังการใช้งานเหมาะสมแบบไหนบ้างนะครับ
ครับผมอ่าวันนี้เราล่ำลากันเนาะ
ลากันไปก่อนขอบคุณมากวันนี้
ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครัับ
ขอบคุณคร บ